ผมเคยทำคลิปซ่อมโต๊ะข้าวมันไก่ให้แม่ไปคลิปหนึ่งและคนดูเยอะมาก พี่ๆกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่อยากให้ทำมุมโต๊ะเป็นมุมแหลมๆเลย มันดูอันตรายกับคนแก่ อยากให้ทำเป็นขอบมนๆมากกว่า และผมก็เห็นด้วยมากๆเลยครับ ก็เลยคิดว่าจะทำโต๊ะไปให้แม่อีกตัวหนึ่งที่เป็นขอบโค้งๆแล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ใส่เป็นขาเหล็กสำเร็จรูปแบบพับเก็บได้ ราคาไม่แพงด้วยครับ300กว่าบาทเองอะผมชอบตรงที่ขามันเบาดีครับแล้วหน้า top ที่ผมใช้เนี่ยก็ไม่หนักรวมๆกันแล้วมันเป็นโต๊ะที่น้ำหนักไม่เยอะหยิบใช้ง่าย และทนทานมากๆและกาวที่ใช้แปะลามิเนตก็จะเป็นกาวยางครับผมสั่งเป็นของโตด้ามาใช้เป็นกาวคุณภาพดีครับทาง่าย มีให้เลือกทั้งแบบทาก็คือแบบที่ผมกำลังใช้อยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือแบบพ่นที่ใช้ร่วมกับกาพ่นสีอะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะลองสั่งแบบพ่นมาลองใช้งานให้ดูนะครับแล้วหน้า top ของโต๊ะตัวนี้ผมจะแปะลามิเนตทั้งหน้าและหลังเลยนะที่กำลังแปะอยู่เนี่ยคือด้านหลังครับผมใช้เป็นเศษลามิเนตมาต่อกันเพราะว่าด้านหลังมันไม่ได้โชว์สักเท่าไหร่จะเห็นก็แค่ตอนที่เราพับแล้วพิงผนังไว้แค่นั้นแหละครับบอกเลยว่าเวลาหาเรื่องเอาเศษวัสดุพวกนี้มาใช้ได้อะโคตรมีความสุขเลยแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่าสมัยก่อนนะการแปะลามิเนตเป็นอะไรที่ผมกลัวมากเลยนะกลัวทุกขั้นตอนเลยอะตั้งแต่การตัดการทากาว การเก็บขอบ การเก็บสี มันรู้สึกว่ายากไปซะทุกขั้นตอนเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ทุกๆขั้นตอนมันก็มีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยได้เยอะ อย่างเช่นการเก็บขอบลามิเนตที่เราแปะไปแล้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเก็บขอบลามิเนตที่ใช้งานง่ายและทำงานได้ไวและราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับ700-800ไงเพื่อนๆทีนี้ถ้าถามว่าทำไมไม่ซื้อโต๊ะพับแบบสำเร็จรูปมาใช้เลยคำตอบจะมีอยู่ 3 เหตุผลครับคือ 1 คือโต๊ะสำเร็จรูปมันไม่ค่อยทนครับโดยเฉพาะเวลาที่โดนความชื้นตรงขอบๆเนี่ยมันจะบวมง่ายมากโต๊ะพวกนี้เวลาพังเนี่ยมันก็พังที่หน้า top แหละครับขาโต๊ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก2ก็คือลามิเนตที่เราแปะเองเนี่ยมันจะสวยและทนกว่าแบบสำเร็จรูปมากๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูตอนเสร็จแล้วยังสวยเลยอ่ะซึ่งไม่ได้ว่าสวยเพราะฝีมือผมหรอกนะลายมันสวยของมันเองแปะยังไงมันก็สวยครับ3ก็คือหน้า top ที่ผมทำเองเนี่ยมันเบาแต่แข็งแรงกว่าแบบสำเร็จรูปมากๆครับยกไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกดีหยิบกางก็ง่าย ส่วนตรงขอบของโต๊ะเนี่ยผมจะแปะด้วยฟิล์มตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ของโตด้านะครับเพราะว่าขอบโต๊ะโค้งมนแบบนี้มันแปะด้วยลามิเนตไม่ได้เพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่ลองนะลองแล้วครับแต่โค้งมันแคบไปลามิเนตมันงอไม่ไหวจริงๆพอออกแรงกดมันก็จะหักเหมือนที่เห็นในคลิปเนี่ยครับซึ่งถ้าจะเอาให้ดีแบบถูกต้องเลยนะต้องใช้เป็นเอสสำหรับปิดขอบโดยเฉพาะเลยครับแบบนั้นเนี่ยจะงอได้แต่ประเด็นคือผมไม่มีไงก็เลยต้องใช้ฟิล์มตัวนี้ติดไปก่อนเสร็จแล้วก็แค่เอามาติดตั้งขาแบบสำเร็จรูปเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วครับและเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าขาเหล็กบางๆแบบนี้จะพังไวไหมส่วนใหญ่โต๊ะพวกนี้ขาไม่พังหรอกครับหน้า top พังก่อนและเฉพาะค่าวัสดุทั้งหมดที่ผมใช้ทำโต๊ะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 800-900 บาทไม่เกินพันหรอกครับแต่ไม่รวมค่าเครื่องมือนะถ้ารวมนี่เลยไปไกลเลยและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าตัวไหนที่ผมใช้ในคลิปวิดีโอนี้สามารถสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โดยเฉพาะกาวยางของโตด้านะครับแนะนำเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ